สวัสดีครับพบกับครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับในเช้าวันที่10กันยายน2566ครับวันนี้ก็ตาม หมอนัดครับมา วันนี้ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำนะครับเพลียๆหน่อยแต่ว่า เพราะว่ามาเมื่อคืนนะเนาะ <laughs> ก็เดินทางกันตลอดเลยวันนี้ก็จะเดินทางอีกแล้วครับไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรีนะครับ เพื่อนำลูกสาวหล่านะครับหรือน้องสายรุ้งนะครับไป ตามนัดที่หมอจะติดตามอาการหลังที่เราไปนอนมานั่นแหละครับที่ใครได้ดูนะครับว่าเราไปนอนมาตั้ง4คืนนะครับ หมดเงินไป 50,000 กว่าบาทนะครับสำหรับโรคที่น้องเป็นอยู่ประจำนะครับก็คือโรคหอบหรือพูดง่ายว่าตอนเนี้ยเราไปวินิจฉัยได้โรคมาก็คือหลอดลมไวต่อการอักเสบแล้วก็ไป ลามไปที่ปอดนะครับทำให้ปอดนั้นอักเสบ ต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับทำให้โรงพยาบาลเอกชนเขา วิเคราะห์แบบนั้นแล้วก็วันนี้เขาจะติดตามอาการนะครับวันนี้ ไป
คันที่เอากับพุ่นแถวอยู่คลองใหญ่พุ่นแถว
ฮัลโหล
ดอนนี่พุ่นแถว เงินเขามาขายกินคนเขา ผมบ่อยากได้
ไปเดินทาง
บ่ยอมได้หรอก
หายอยู่นะ
ฮะ ขายแม่ง
ว้ายตามอีกแล้วไม่แต่ขี้มูกเลยน้ำมูกเยอะมากไม่หายสักทีนะครับ
เจงไหมเพิ่นออก
แต่วันนี้ก็รู้วันนี้ก็รู้ว่าหมอจะว่ายังไงบ้างนะครับหมอจะติดตามอาการวันนี้นะครับ เดินทางกัน ไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด
แบบบ่
<laughs>
เนี่ย เอาเนี่ย เท่าเท่า บ่
ตอนนี้ก็ถึงแล้วโรงพยาบาลเรียบร้อยครับผม ถึงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปติดต่อในหลายอย่างด้วยนะครับแล้วก็รอ ให้ลูก พบหมอด้วยนะครับ ได้เอกสารมาแล้วครับมาติดต่อนะครับช่วงเมื่อกี้นี่ครับนั่งรอสักพักหนึ่งก็จะได้ใบแล้วเขาเรียกว่าใบ ระบบสนับสนุนวิจัยนะครับนะ ก็คือนอนโรงพยาบาลครั้งก่อนต้องติดต่อรับใบตัวนี้นะครับ โรงพยาบาลลืมออกให้นะครับ ถ้าใบตัวนี้ถึงจะไปเบิกต้นสังกัดได้ นะครับใบตัวนี้ถึงจะไปเบิกต้นสังกัดได้ อันนี้ชั่งน้ำหนักเฉยๆก็ร้องไห้แล้วเนี่ยเว้ย น้ำมูกเต็มเลยน้ำมูกเช็ดออกเลย มาคุณยายคุณย่าก็มานะครับวันนี้ คราวนี้ก็รอพบหมอนะครับรอพบหมอ เล่นเล่นเลยอ๋อลงมาอย่างไวเถอะ ไม่ลงมาเร็วจังเลย ไม่ขึ้นไปเลยอ๋อจะขึ้นใหม่ละ เอาขึ้น ขึ้น ขึ้นดิละขาไปขึ้น อย่างนั้นแหละแจ๋วเลย โอ้เก่งจังเลยโยกเองก็ได้โยกเองได้ด้วย อ๋อโยกโยกโยก ถึงจะถึง ถึงจะถึง โอ้ เก่งจังเลย ตอนนี้ลูกสาวก็เข้าห้องฉุกเฉินนะครับไปพ่นยาแล้วก็ดูเสมหะนะครับ ก็รอกันอยู่ตรงนี้นะครับให้เข้าไปกับคุณยาย ร้องไห้หนักมากเพราะว่า ดูดเสลดพ่นยาเรียบร้อย ร้องไห้หนักเลยร้องไห้หนักเลย น่าออกมาแล้ว <laughs> ร้องไห้หนักมากนะฮะเฮ้ยทำอะไรไหนดูสินั่น เฮ้ยใครอ่ะ ฮะ เอ้ยหายอยู่คน เราหายยังแล้วว่า ไปบ้านกลับบ้านกัน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะ
เห็นหลานเห็นหลานให้ก็ให้น้ำหลานเลยเด้
ค่าใช้จ่าย 1,625 บาทครับค่าใช้จ่าย 1,625 บาททั้งหมดนะครับ
หมดอีกแล้วห้าสิ
อันนี้สายลุง นี่ <laughs> เล่นนั่งอะไรไม่รู้เป็นตุ่มที่ขาเป็นว่าน่ะ
มดแดงกัดมือถ้าก้อนไป
เป็นตุ่มที่ขาก็
รับปริญญา
ใส่ล่ะมันเป็นยังไง ใส่เอามาโซ่อีก
ใจเลยมา
โอ้เจ็บบ่ลูก
เจ็บปะ
เจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บ เจ็บบ่
รอสอแม่
นะครับค่าใช้จ่าย
ย้ายออกไปไปย้ายโอ้ไปบ่ได้ดอก
ของเด็กหญิงพัทธิดานะครับ ค่ายาผู้ป่วยนอก 860ค่าเวชภัณฑ์
เดี๋ยวมาเบิ่ง อุ้
265 บาท
ยหยังกัด
ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์นอกห้องผ่าตัด200นะครับค่าอุปกรณ์นอกห้องอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่าตรวจก็ยังคงปกติมาตรฐาน300 บาทนะครับคุณหมอที่นี่ค่าตรวจเขาก็ไม่ได้แพงอะไร
แล้วมาเบิ่งข้างนี้
รวม1625นะครับนี่ 1625 บาทนะครับโอเคเดินทางกลับบ้านกันคุณยายไม่นั่งกับคุณยายแล้วนี่
ข้างนี้ก็มีสองข้าง
<laughs> เอาตุ่มมาอ้างคุณย่าว่าเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ไปเดินทางกลับกัน
เต็มเลย
ไปครับเดินทางกลับกัน
เต็มเลย
จะไปต่อที่เกษตรวิสัยด้วยนะไป
เต็มขา
ซื้อของใช้นะครับ นี่เปลี่ยนเส้นทางนิดนึงเมื่อเช้ามาจตุนะครับ นะครับระหว่างแม่ๆนะครับ จอดที่จตุรพักษ์พิมานให้นะครับเพราะว่ามีเนื้อวัวเขาขายถูกที่นี่โลละ250เพราะว่าอาทิตย์ก่อนก็จอดซื้ออยู่ที่250เมื่อก่อน280แต่ตอนนี้ลดเหมือนจะลดราคาตามราคาตลาดของวัวลงมาแล้วก็จะอุ้มลูกรอนะครับเพราะให้แม่ๆไปเลือกเอาเพราะว่าผมก็ เลือกไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยรู้กินอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่ค่อยพิถีพิถันในการเลือกเนื้อเท่าไหร่เพราะว่าเราซื้อไปทีไรเขาก็ บอกว่ามันไม่อร่อยบ้างงี้นะครับมันก็ มันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยคือเหมือนว่า เนื้อมันไม่ได้ตรงตามสเปคที่แกต้องการอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับนะอันนี้ก็ อุ้มลูกรอนะครับเนี่ยกินนมเล่นรอไป
นับเจ้านั่น
เดินทางไปที่อำเภอเกษตรวิสัยครับ
กินอยู่ทางว่าสองมือบุ
ไปซื้อปุ๋ยกับไปซื้อของ
ลูกก็กินสองมือเลย
แวะซื้อปุ๋ยนะครับ สูตร16 16 8นะครับ 1,440 บาท
แล้วเจ้าก็ไปเอาอันนั้นมาเพิ่มอีกไว้หนึ่ง
16 16 8จัดไป2กระสอบครับ สอบละ 1,040 บาท
โอ้
นึกว่า 1,440งงตอนแรก
บ่ว่าตอนแรกมันสิแพงแต่
1,040 บาทนะครับ 1,040 บาท
เออมันก็ดีแล้วล่ะ
โอเค ไป
เออ
<laughs> ทีนี้ก็มาจอดแคทวันนะครับ สาขาเกษตรวิสัย
อุ้ยมันสิตก
มาซื้อของใช้นะครับ ให้ลูกด้วยนะครับ โอเค <coughs> เสร็จแล้วครับกับการซื้อของให้ลูกครับนะครับ แล้วก็ของใช้อื่นๆด้วยนะครับผม เข้าบ้านแม่ยายนะครับ ว่าลูกเราอยู่กับแม่นะครับ ต้องดูแลกันแล้วกัน <coughs> นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่ 3,327 บาทครับผมไปเดินทางไปที่รถครับ
ละบ่
เรียบร้อยครับ เดินทางกลับกันนะครับผมคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 ครับ ฟ้าฝนจะดีเหลือเกินนะครับ ดูท้องฟ้าครึ้มมากครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ โอ้ยฝนตกฝนตกถึงบ้านแล้วฝนตกเลยนะครับผม <laughs> ลงเม็ดทันครับ โอ้ลงเม็ดแล้วเรียบร้อยนี่บรรยากาศ ฝนตกฝนตก ถึงบ้าน 13:56 ครับนะ10วันที่ 10กันยา อ้าวกระนำลงมา <laughs> ถือว่าที่ร้อยเอ็ดยังไม่มีน้ำนะครับ ที่ร้อยเอ็ดในที่นายังไม่มีน้ำแต่ว่าทางราศีสไลมีแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะขนของลงรถนะครับนะ ทีนี้ก็จะเดินทางกลับราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็จะเก็บของขึ้นรถนะครับ ก็ขนของขึ้นรถ เรียบร้อยนะครับ ก็รอปิดฝาท้ายรอเคลียร์ของอีกนิดนึง นะครับ ก็จะเดินทางกันเพราะว่าตอนนี้ก็ บ่าย 3:21 นาทีแล้วนี่กว่าจะได้กลับก็เกือบจะ4 โมงแล้วครับเนาะ ไหนล่ะ ก็จะเมื่อ ก็จะกลับบ้าน
จ้ะจ้ะ
กลับบ้านหอมแก้มกันหอมแก้ม เงยบ่อยหอมไป ไม่หอมแก้มก่อนพอจะกลับบ้านก่อนเด้อ แล้วพอกันไหมลูกพอมาหาไหม วันนี้บ่าย 3:37 นาทีครับ ก็จะเดินทางปลายทางราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับฝนตั้งงนบักไง นะครับ พวกเราก็จะเดินทางครับ โดยมีคุณแม่บุตรแล้วก็ เด็กชายออโต้นะครับนั่งหลังหลานนะครับนอนอย่างเดียวเมารถเมารถ <laughs> โอเคเดินทางกันนะวันนี้ เกือบจะ4 โมงแล้วแหละนะครับเนาะ
ว่าเวลาเฮ็ดแต่ก็บ่ได้
แวะเติมน้ำมันปั๊มเชลสัก1,000กันครับผมตุนน้ำมันไว้ก่อนเพราะว่า ปั๊มเชลที่บ้านไม่ค่อยมีถ้ามีก็ในจังหวัดศรีสะเกษเลยทีเดียว พอจะมี ปั๊มก็เติมไว้ครับผม ไหนวะเนาะ1,000จะได้900บ่
มันบ่ได้
ดีดน่าจะอัดได้นะ อัดได้ดอก1,000นะครับนี่ครับเชลมั่นใจเชลอยู่แล้วครับ ตอนนี้ 16:37 นาทีนะครับอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ข้างหน้าเลี้ยวขวานะครับ ออก บ้านเราครับ 18:19 นาทีครับ ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับนะเขาจะมุ่งหน้ากลับบ้าน จอดทุกปั๊มครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู <laughs> ลืม ง่วงนอนเหลือเกินนะครับแต่ก็โอเคครับ ง่วงก็จอดนะครับนะอย่าฝืน ค่อยๆมาหาอะไรกินนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนง่วง ฝนลงเม็ดนิดหน่อยโอเค กลับบ้านกัน เอาละครับตอนนี้ก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับสำหรับการที่ภารกิจในวันนี้นะครับถ่ายภารกิจให้ดูนะครับในการ vlog นะฮะในการ vlog การใช้ชีวิตนะครับ 18:32 นาทีครับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ เพีย นี่ก็ขนของลงจากรถเรียบร้อยนะครับหมดทุกอย่างแล้วอันนี้ก็แม่เอามา ซื้อมาจาก ตลาดบ้านดอนแขวนเหมือนเดิมครับ EP นี้คลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมรับชมและสนับสนุนให้ผมด้วยนะครับกับผมและทางครอบครัวด้วยนะครับ นะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับในทุกๆครั้งที่ลงคลิปนะครับใครที่รับชมขอบคุณมากขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกๆคนเลยนะครับ นะขอให้ร่ำรวยสุขภาพดีทุกคนนะครับ สำหรับใครดูคลิปนะ โอเคครับนะขอบคุณมากครับครูจะให้พี่ตายก็ ปิดคลิปเพียงแค่นี้แหละครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะนะครับ บ๊ายบาย ครับตอนนี้ก็ถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต2แล้วนะครับวันนี้วันที่11นะครับวันจันทร์ที่11กันยายน2566นะครับผมก็จะมาทำเรื่องเบิกค่ารักษาพยาบาลให้ลูกนะครับของสำนักงานเขตนะครับผม ในช่วงเช้าๆนะครับ เป็นมาแล้วรอบหนึ่งยังมันต้องไปตามเอาเอกสารที่เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมเพื่อจะทำการเบิกนะครับนะ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลองยื่นดูว่ารอบนี้จะผ่านไหมนะครับ เอกสารที่แก้ไขนะครับ มันก็มาถึงก็ยื่นเอกสารแล้วก็ได้แก้ไขอีกนะครับ ก็ได้นั่งเขียนใหม่ในแผ่นนี้นะครับผม นั่นแหละครับ ลูกของเราเราก็ต้องดูแลแล้วก็รักษากันต่อไปนะครับ ถึงเขาจะเป็นอะไรยังไงก็ตามนะครับ ก็คือลูกของเราเราตั้งใจให้เขาเกิดนะครับ เราก็ต้องดูแล ค่าใช้จ่าย50,000กว่าบาทนะครับ ก็เห็นทางเขตแล้วก็เจ้าหน้าที่การเงินบอกว่าจะเบิกได้อยู่สักหมื่นนิดๆนะครับก็ประมาณ11,000 12,000อะไรเงี้ย นะก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ได้เป็นค่าน้ำมันเพื่อจะไปหาลูกหรือแก้ปัญหาอะไรต่อไปนะครับ เพราะว่าผมก็ ตัดสินใจกดกู้ฉุกเฉินบัตรเครดิตมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะเราก็จ่ายดอกไปนะครับ มีก็จ่ายไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยดูแลกันไปเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเงินเก็บเราไม่มีเงินเก็บเลย <laughs> ครอบครัวเราโอเคก็ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปทำงานที่โรงเรียนต่อไปครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปทำงานที่โรงเรียนกันต่อไปครับ